สวัสดีครับผมหรั่งขาว ว.สังข์ประไพครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมเพิ่งรู้ตัวอาทิตย์เดียว
อืมเอามาแทนหรือว่าไง
มาแทนครับ
แทนใครวะ
สมิงเดชครับ
อ๋อเขาถอนกระทันหัน เราเลยเข้าเวรแทนเลย
ครับ ครับ
อืมแล้ววันนี้เราเจอกับ
เดชศักดาครับ
เดชศักดาเคยเจอไหม
เคยเจอมาสามครั้งครับ
เป็นไง
แพ้สองชนะหนึ่งครับ
อืมล่าสุดที่เจอเขา
แพ้กันเนี่ย
แพ้เขาแพ้คะแนนเหรอวันนั้นอืมแล้วตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
จะยี่สิบสามแล้วครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบห้า
น้ำหนักเราปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ร้อยสิบเจ็ดครับ
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
อืมแล้ววันนี้เราเจอเดชศักดานี่ได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
เคยศึกษาดูครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรนะ
ว่ามาเตะขาต่อยหมัด
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
เรื่อยๆเหมือนเดิมครับ
ก็ไปตามสไตล์เราเนาะแต่มาแทนเราก็ยังซ้อมอยู่แล้วใช่ป่ะ
ครับผม ครับ
แล้วเรามีรายการของเราอยู่ไหมจริงๆ หรือยังไม่ขึ้น
มันมีเดือนหน้าวันที่ยี่สิบหกวันที่
อ๋อ
ยี่สิบเจ็ดครับ
ธันวานู่นเลยอืม
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดครับที่ต่อยที่ใต้ครับ
อ๋อไปต่อยใต้แต่ก็เลยยกมาวันนี้เลยเปลี่ยนมาแทนวันนี้
ตอนนี้ครับ
อืมแต่ก็ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักเนาะ
ครับ
อย่างไฟต์นี้ถ้าถ้าสอบนี่จะเกินหรืออะไรไหมขาดอะไร
น่าพอดีครับ
ผมมาพอดีพอดีอยู่แล้วเราสอบมาแล้วใช่ป่ะ
ครับ
อืมอย่างไฟต์ล่าสุดวันนั้นเราต่อยไว้ที่นี่
ครับ
วันนั้นเจอใครครับ
สมิงเดชครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสามสองครับ
แล้ววันนี้
ร้อยสามสองครับ
ก็ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักสบายๆเนาะ
ครับ
อืมอ่ะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี้กี่ไฟต์แล้วประมาณ
หลายไฟ
หลักร้อยถึงยังหรือเกิน
ถึง ถึงแล้วประมาณร้อย
ได้เนาะเราไฟต์นี้คุมคุมมาประมาณกี่กิโลครับ
หกเจ็ดโลครับ
หกเจ็ดโลเรา เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
สงขลาครับ
ฝากเชิญเชิญแฟนคลับเราวันนี้นะ
ครับก็คนสงขลาครับใจเชียร์ผมเยอะนะครับไฟเดย์โพสครับเอ็มทีในดอนครับ
ครับผมขอบคุณมากน้องชาย
ครับ